วิธีการดูครับว่าผู้ชายคนนี้ชัดเจนกับเราหรือเปล่า เขาจะมาเล่นกับเราไหม หรือว่าเขาจะมาจริงจังกับเราเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยครับมันไม่ได้ดูยากขนาดนั้นนะ และจริงๆมันมีสัญญาณมาตั้งแต่แรกกันด้วยว่าคนคนนี้เขามาแบบไหน แต่โดยส่วนมากเนี่ยเวลาผู้ชายเข้ามาหาผู้หญิงเนี่ยบางทีครับผู้หญิงก็มักจะตามอารมณ์ครับ โดยที่รู้ทั้งรู้ว่าคนคนนี้ไม่จริงใจกับเราหรอก แต่ว่าเรารู้สึกว่าอยากจะลองดู อยากรู้ว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆไหม หรือว่าเราคิดไปเอง และบางทีครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักเขาไป โดยที่คุณไม่รู้ตัวและมันอาจทำให้คุณเนี่ยถอนตัวไม่ขึ้น และสุดท้ายคุณก็ตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาบอกครับว่าวิธีการดูผู้ชายไม่ชัดเจนเนี่ยต้องดูยังไง และคุณต้องทำตามให้ได้ โดยที่คุณห้ามเอาใจลงไปเล่นกับผู้ชายคนนี้ มาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือผู้ชายที่ไม่ชัดเจนเนี่ยครับมักจะตอบแชทช้าครับไอ้ช้าที่ว่าเนี่ยคือไม่ใช่ช้าแค่สิบนาทีสิบห้านาทีนะแต่มันคือช้าแบบหลายๆชั่วโมงหรือแม้กระทั่งข้ามวันทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นั่นก็เพราะว่าธงในใจของเขาครับคิดมาแล้วว่าเขาไม่ได้คิดจะจริงจังกับคุณมากมายนะแน่นอนครับว่าความสำคัญของคุณมันก็จะเป็นอันดับรองๆมาจากสิ่งอื่นๆที่เขาทำเช่นดูหนังทำกิจกรรมของเขาที่เขาคิดว่ามันสำคัญมากกว่าคุณเพราะเขาคิดว่าถ้าไม่มีคุณเขาก็มีคนอื่นหรือไม่เขาก็สามารถหาคนอื่นมาใหม่ได้แต่บางทีครับผู้หญิงก็ชอบคิดครับว่าเขาอาจจะยุ่งมั้งคุณเชื่อเถอะครับว่าคนเราเนี่ยจับโทรศัพท์แทบจะทั้งวันครับในช่วงเวลาหลายชั่วโมงที่เขาไม่ได้ตอบคุณเนี่ยเขาทำอะไรอยู่ถ้าหากว่าคุณสำคัญกับเขาขนาดนั้นจริงๆเขาจะโฟกัสคุณมากกว่านี้ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นตัววัดได้ครับว่าคุณสำคัญกับเขาจริงหรือเปล่าแต่บางทีครับผมเชื่อครับว่าหลายๆคนก็มีคำถามครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเขาตอบเร็วล่ะแปลว่าเขาจริงจังไหมคะทีนี้เราต้องมาดูว่าตอบเร็วบางทีก็แปลว่าไม่ชัดเจนได้เหมือนกันนะมาดูข้อที่สองครับก็คือเขาพยายามจะนัดเจอคุณให้ได้ครับผู้ชายที่เข้ามาแบบไม่จริงจังครับเป้าหมายของเขาคือเขาอยากได้คุณครับอยากได้ที่นี้คือไม่อยากได้คุณเป็นแฟนนะแต่อยากได้คุณเรื่องบนเตียงเพราะฉะนั้นครับการที่เขาจะได้สิ่งนี้ก็คืออะไรก็คือการที่เขาต้องนัดเจอคุณครับแล้วถ้าหากว่าเขานัดเจอคุณเขามีท่าทีที่พยายามจะทำสิ่งนี้กับคุณคุณสามารถการันตีได้เลยว่าเขาเข้ามาเพื่อจุดประสงค์แบบนี้โดยเฉพาะเพราะผู้ชายถ้าหากจะเข้ามาจริงจังนะครับเขาจะปฏิบัติต่อคุณอีกแบบหนึ่งเขาจะให้เกียรติคุณเขาจะไม่คลุมเครือคุณและเขาจะไม่ทำให้คุณต้องมีคำถามในใจเลยว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้มาแบบไหนกันแน่นะแต่คุณจะมั่นใจได้เลยว่าคนนี้มาแบบจริงใจแน่นอนแต่คุณก็ต้องระวังนะบางทีผู้ชายทำเหมือนให้เกียรติในเดทสองเดทแรกแต่ว่าจริงๆแล้วเขาแค่รอให้เหยื่อติดกับก่อนเพราะนั้นครับสิ่งที่จะ save ตัวคุณที่สุดก็คือคุณต้องได้สิ่งที่คุณต้องการก่อนถ้าคุณอยากเป็นแฟนคุณก็เอาคำว่าแฟนมาให้ได้ก่อนแล้วสุดท้ายคุณอยากจะให้สิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่าอันนั้นก็แล้วแต่คุณละและข้อที่สามก็คือผู้ชายที่ไม่ชัดเจนมักจะชอบพูดว่าผมไม่อยากมีความสัมพันธ์โดยส่วนมากครับผู้หญิงมักจะได้ยินประโยคนี้จากผู้ชายตอนที่เสียตัวไปแล้วแต่เอาจริงๆแล้วคุณสามารถหลอกถามเขาได้นะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะยังไม่ลึกซึ้งก็ตามคุณอาจจะหลอกถามอ้อมๆว่าเอ้ยชอบผู้หญิงสเปคแบบไหนหรอหรืออาจจะเป็นคำถามที่ว่าเราไม่มีแฟนแบบนี้อยู่คนเดียวไม่เหงาหรอถ้าเขาตอบมาว่าเขาไม่อยากมีแฟนหรืออะไรประมาณนี้คุณก็พอจะเดาได้เลยว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่พร้อมจะมีความสัมพันธ์จริงจัง ซึ่งเนี่ยคุณสามารถเช็คได้ถึงแม้ว่าคุณยังไม่เป็นอะไรกับเขาก็ตาม แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วแล้วคุณไปถามคำถามแบบนี้กับเขา ถ้าหากว่าเขาไม่ต้องการชัดเจนคำตอบเขาคือจะบ่ายเบี่ยงครับ เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่ ก็ดูดูกันไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อน สิ่งที่คุณควรทำคือไม่ใช่ว่าคุณควรจะไปเปลี่ยนเขานะ คุณไม่มีทางเปลี่ยนเขาได้ครับ ถ้าหากว่าเขาไม่ได้อยากจะเปลี่ยน สิ่งที่คุณควรทำคือคุณควรจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้ครับ ถ้าหากว่าคุณอยู่แล้วคุณไม่ happy คนบางคนครับคิดว่าอยู่ไปเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนใจ มันยากครับกับการที่อยู่ๆเขาเล่นสวนสนุกฟรีๆอยู่ แต่คุณไปบอกว่าเดี๋ยววันนี้ขอเก็บตังค่าเข้าสวนสนุกนะ แน่นอนครับว่าเขาปักธงในใจแบบนี้แล้ว เขาก็ไม่อยากจะชัดเจนกับคุณ เพราะเขารู้สึกว่าความชัดเจนมันต้องทำให้เขาอิสระน้อยลง ต้องรับผิดชอบมากขึ้น ต้องนู่นนี่นั่นมากมาย แน่นอนว่าเขาก็ไม่ยอมถูกไหมเพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณไม่ชอบอะไรแบบนี้ คุณต้องเดินออกมาครับและข้อที่สี่ครับก็คือเขาจะมาหาคุณครับเวลาที่เขาต้องการ benefit จากคุณ benefit จากคุณคืออะไร เรื่องเซ็กบ้าง แก้เหงาบ้าง เบื่อเบื่อว่างๆไม่มีอะไรทำบ้าง เขาจะมาเฉพาะเวลาเหล่านี้เท่านั้น โดยปกติผู้ชายมักจะใช้มุกนี้ครับ คือมาทำคุยหวานๆคุยหยอกๆโรแมนติกสักวันสองวัน สุดท้ายก็นัดเจอ พอนัดเจอปุ๊บได้สิ่งที่ต้องการปุ๊บเขาก็จะหายจากคุณไปอีกวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ผู้หญิงมักจะตกหลุมพรางครับว่าเฮ้ยตอนอยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขดีนะ แต่ในความเป็นจริงคือเขาทำเพราะเขารู้ว่าคุณต้องการอะไร และเขารู้ว่าเขาทำแบบนี้เขาจะได้ benefit จากคุณ เพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าคุณไม่ชอบอะไรแบบนี้ คุณต้องเดินออกมาครับและข้อที่ห้าครับก็คือความสัมพันธ์ของคุณจะหยุดอยู่กับที่ครับเขาจะไม่เปิดตัวคุณครับเขาอาจจะพาคุณไปเจอเพื่อนเขาบ้างเพราะเพื่อนเขารู้แล้วว่าเขานิสัยแบบไหน เปลี่ยนผู้หญิงบ่อยแค่ไหน แต่เขาจะไม่พาคุณไปเจอคนสำคัญของเขาครับที่เขาต้องรักษาภาพลักษณ์เอาง่ายๆว่าในโลกโซเชียลเนี่ยจะไม่มีทางมีคุณอยู่ในนั้น และเขาจะไม่หึงหวงคุณครับเพราะเขาไม่รู้สึกอะไรกับคุณขนาดนั้น และแน่นอนครับการที่เขาไม่หึงหวงคุณนั้น ก็เพราะว่าเขาก็อยากจะมองหาคนอื่นๆอยู่ด้วยเหมือนกัน ผมต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วบางคนโอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้นะครับเพราะว่ามีจุดมุ่งหมายแบบเดียวกันก็คือแก้เหงาอยู่เพราะ benefit แต่ว่าความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคนครับบางคนอยู่แล้วรู้สึกไม่ได้ชอบ รู้สึกเสียใจเสียความรู้สึก ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ดีกับตัวคุณ สิ่งที่คุณควรทำคือไม่ใช่ว่าคุณจะพยายามไปเปลี่ยนเขา พยายามจะทำให้เขามาชัดเจนกับคุณ ถ้าเขามีตาม list เหล่านี้นะครับคุณต้องดูให้ออกได้แล้วว่าเขาปักธงในใจมาว่าจะไม่ชัดเจนกับคุณจริงๆ เพราะนั้นถ้าหากว่าคุณไม่โอเคกับมันจริงๆ คุณต้องตัดสินใจเดินออกมาด้วยตัวคุณเองครับ และเชื่อเถอะครับว่าชีวิตคุณไม่ต้องมีเขา คุณก็มีความสุขในแบบที่คุณเป็นได้ ขอเพียงแค่คุณกล้าที่เดินออกมาครับ ผมชองคาริสครับ